สวัสดีครับ วันนี้ EPS พามาดูวิธีรีเซ็ตดรัมนะครับ ของปรินเตอร์นะครับ brother นะครับผม เนี่ยนะครับ หน้าตารุ่นนะครับ DCP 1510 นะครับผม เครื่องฟ้องดรัมหมดอายุนะครับผมต้องเปลี่ยนนะครับ จริงๆเราไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับผมถ้าขึ้นฟ้อง Replace Drum นะครับดรัมหมดอายุนะครับ สามารถรีเซ็ตแล้วก็มาใช้งานได้ต่อเลยนะครับ แต่วันนี้เราพามาดูวิธีรีเซ็ตง่ายๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เรากดไปที่ปุ่มเมนูนะครับผม แล้วก็เลื่อนลูกศรนะครับ หรือว่าปุ่มลบนะครับ เลื่อนลงมานะครับ มาหาคำว่านี่นะครับ Machine Info นะครับผม พอเจอคำนี้แล้วนะครับ ก็ให้เรากดโอเคนะครับ แล้วก็เลื่อนปุ่มลบเหมือนเดิมนะครับ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ มาหาคำว่านี่นะครับ Reset Drum นะครับ เลข 6 นะครับ Reset Drum นะครับผม บรรทัดที่ 6 นะครับ เลื่อนลงมานะครับผม พอเราเจอคำว่า Reset Drum แล้วนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มโอเคนะครับ ค้างไว้นะครับ กดปุ่มโอเคค้างไว้ประมาณ 5 วินะครับ หน้าจอมันก็จะขึ้นให้เรารีเซ็ตนะครับผมรีเซ็ตดรัมให้เรากดไปที่เครื่องหมายชี้ขึ้นนะครับผมรีเซ็ตนะครับ ก็ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกนี้นะครับ ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ ก็กดไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่นะครับก็เครื่องก็จะทำการรีเซ็ตให้เราอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรากด stop ออกนะครับ หรือว่ากดกลับเมนูเหมือนเดิมก็ได้นะครับผมโอเคนะครับผมอันนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีรีเซ็ตดรัมนะครับ ง่ายๆนะครับ ของ printer DCP 1510 นะครับผมนี่นะครับ ถ้าเครื่องเราฟ้อง Replace Drum นะครับ ขึ้น Replace Drum ดรัมหมดอายุนะครับ ก็สามารถรีเซ็ตได้ง่าย ๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะเปลี่ยนนะครับ มันสวยปริ้นซีดนะครับ ก็สามารถสอบถามเข้ามาสั่งซื้อชุดดรัมใหม่ก็ได้นะครับ ทางร้านก็มีขายนะครับ ชุดดรัมใหม่หรือว่าตลับหมึกใหม่นะครับ ผมก็ที่ร้านก็มีขายนะครับวิธีติดต่อนะครับติดต่อ ID Line นะครับผมแอดไลน์มานะครับ ผมมีแอดข้างหน้านะครับ แล้วก็ epsithailand นะครับผมพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับผม epsithailand นะครับ หรือจะคอมเมนต์สอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ทางเราจะมีแอดมินคอยตอบนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ ลองทำดูนะครับ ถ้าเจอนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ